ไว้ในกระตากอยู่เบิดมือ อุ้ยอุ้ย เกี่ยม ไป ถั่วดินพี่น้องสบายดีเด้อพี่น้อง สบายดีพี่น้อง ว่าสิมาแกะถั่วดินไว้ปลูกพี่น้องเอ้ย จักสิเป็นอะไรแหละ ถั่วดิน ว่าสิปลูกมื้อนี้ ว่ามื้อนี้กับมื้ออื่นจ้ะพี่น้อง มาแกะเบิ่งน้ำกันทางในมัน ทางในมัน เตรียมปลูก พอดีบางครั้งนอน ให้เหี่ยวๆนั่นนี่แกะปลูกได้อยู่บ่เนาะ ดูสิ อันนี้ป้าแพนซื้อให้ช่วงอะไรพี่น้อง ช่วงไหนเนาะช่วงดำนาบ่ ถ้าหนูจำบ่ผิดนะ กะเฮาก็เอาไว้โลหนึ่ง ไว้ปลูกพี่น้อง สิได้จัก อันแหละปลูกลองเบิ่ง ก็บ่เคยปลูกถั่วดินจักเทื่อ แต่ปีนี้ปีแรกเป็นคนที่มักกินถั่วดินแต่บ่มักปลูก พี่น้องสิว่า หากะลองปลูกนี่แหละพี่น้องเอ้ย ลองเบิ่ง ลองปลูกเบิ่งปีนี้เป็นแนวใด บ่มีน้องเนยขอเลื่อนผ่านแม่นบ่พี่น้อง ก็บ่เป็นหยังเด้อบ่มีน้องเนยก็ เลื่อนขอเลื่อนผ่านเพิ่นว่าบ่เบิ่ง บ่เป็นหยังพี่น้องเคารพในการตัดสินใจ ของไผของมันเนาะพี่น้อง ผู้ใดอยากเบิ่งก็เบิ่งผู้ใด อยากเบิ่งน้องเนยก็ บัดนางมาผู้ใดพี่น้องเอ้ย ขอนั่งคักๆไปเด้อพี่น้อง บัดน้องเนยมาผู้ใดก็ ก็สิถ่ายให้เบิ่ง นางก็ไปเล่นอยู่ในบ้านแหละพี่น้องเอ้ยบัดนี้ เข้าบ้าน ออกมาอยู่มื้อเช้านี่ แต่ว่าพากันเข้าบ้านอีกแล้วกับนัชชา ไปเที่ยวไปล่องอยู่บ้านคือเก่าคือคือปีที่แล้วหั่นแหละพี่น้องเอ้ย แล้วเขาแล้วน้ำนางก็ไป พี่น้องว่าบ่ต้องออกมาอธิบายอิหยังมากมายดอกน้องน้ำ FC เบิ่ง FC ฮู้เบิดเพิ่นว่าแม่นพี่น้องเอ้ย จักเบิด นางอยากไปไสก็เรื่องของนางเพราะว่าเป็นสิทธิ์ของนางเนาะ ส่วน คนใดที่บ่เบิ่งก็บ่เป็นหยังเด้อพี่น้องเด้อ แยกถั่วดินปลูก ในผักกระแซไว้เรียบร้อยเลย อ่ะในว่าตรงซะ นี่ก็ได้นั่นนะ ตรงๆอันนี้ได้อยู่ มื้อแลงก็สิเข้าไปเอา เครือมันแก้วมาปลูก ใส่ฝุ่นน้ำรังเอาก็ได้มั้ง ปลูกไว้พอได้กินแหละพี่น้องเอ้ยบ่ได้หวังขายดอก บางคนก็คอมเมนต์บอกว่า ปลูกขายให้ FC เพิ่นว่า โอ้ยข้อยบ่มีกำลังดอกพี่น้องเอ้ย พอได้กิน กินในครัวเรือนแหละบ่ได้ขายเด้อพี่น้องเด้อ คันมันบ่หลายอีหลี คันมันหลายอีหลีก็ขาย คันสิมีคนซื้ออีกแหละ อืม บ่ว่ากันเนาะพี่น้อง ปลูกข้าวโพดก็พอได้ให้หำน้อยแหละกินผู้นอนในอู่แหละคันมันสิเป็นหมาก ลองเบิ่ง ปีแรกเด้อนี่สิที่เฮ็ดสวนอั่นปลูกข้าวโพดก็ปลูกถั่วดินก็ปลูกมันแก้วอีก นะ รอเบิ่งผลผลิต แต่ว่าโอ้ยสิเฮ็ดหั้วเฮ็ดสวนก็แดดร้อนดีพี่น้องมื้อ มื้อเช้านี่บ่ดาวเพิ่นตื่นตั้งแต่ตีห้าพู้นเด้พี่น้อง ตีสี่แล้วมันยังมืดอยู่ย้านงูย้านหยังหั้นแหละก็เลยมันยังมืดก็บ่เฮ็ดได้ สว่างส่ำใดส่ำหนึ่งหั้นนะ ตีห้าพอดีแจ้ง ก็ลุกมานั่นแหละเพิ่นไปสวนฝุ่นอยู่คอกมาใส่ หลุมอั่นข้าวโพดเพิ่นก็ยังบ่แล้วอยู่พี่น้องเอ้ย เจ็ดแปดโมงก็มากินข้าวเช้า เฮาบัดข้าบักหำคันสองคนช่วยกันก็แล้วอยู่ดอก นี่บักหำผัดนอน คือบักหำนอนก็ได้เฮ็ดอยู่ดอกเฮาก็ส่ำใดส่ำหนึ่งแม่ย่าก็บ่ทันได้ออกมาพ่อปู่ก็ออกมาช่วยเติบไปเด้ เพื่อเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินนั่นแหละ แต่ละมื้อ แล้วมื้อแลง ว่ากันช่วยกันเฮ็ดอีก ได้ส่ำใดก็เอาส่ำนั้นช้าแหน่ก็อย่ามัน โอ้ว่ามันหน่อยก็บ่ได้หน่อยเด้นี่ ได้ปลูกหลายเติบอยู่เด้นี่แกะไปแกะมาก็ในมันก็หลายอยู่ พอดีแหละกับร่องที่ไถไว้ สิบ่ได้ขายนั่นบ่เนาะพี่น้อง บ่ได้ขายก็มันก็บ่ได้เสียหลายได้มักถั่วดินนี่ เก็บอันในอันไว้ครัว ตำใส่นั่นใส่นี่ก็แซ่บเด้ สมมุติว่าบ่ได้ขายก็ได้ คันมันสิเป็น คือเราคิดไว้หั้นนะ แต่เห็นว่าเห็นเขาปลูกหลายได้ถั่วดินนี่ อยู่ทางบ้านนั่นน่ะพู้นนะบ้านหนองการพู้นเด้ บ้านนั้นปลูกหลายหลาย เขาเจ้าไถแล้วก็ปลูกไปเลย รถแดงรถใหญ่ ปลูกเบิ่งก่อนปีนี้พี่น้องเอ้ย ถ้าปีหน้านี่ห่วย เราได้เมล็ดพันธุ์มันหลายก็สิปลูกหลายอยู่ปีหน้า บักหำใหญ่เด้ปีหน้าก็ได้ โอ้ใหญ่ส่ำนั้นก็ยังอันนั้นอยู่ได้บ่วิดเด้พี่น้อง ปีหน้านี่แฮงย้านลงหนองพู้นแหละ เผลอบ่ได้เด้นี่ อันนี้ก็นอนก็ต้องเฝ้าได้พี่น้องบ่เฝ้าบ่ได้ ตื่นมาแม่นลุกอยากลงอู่โลด เพิ่นนอนเพิ่นหลับเพิ่น คันลูกมาบ่มีไผนี่โอ้ย ยังคานลงเถียงบ่แม่นหยังดอกย้านตกอู่นำ อืมบางหมากก็มอดกินก็มี อ่ะได้ส่ำใดก็เอาส่ำนั้น เราลืมแกะไว้แต่ช่วงพู้น สิปลูกจั่งมาแกะ ยังได้อยู่ดอกได้อยู่ดอก ได้ออกก็เอา จะปลูกอีกชนิดหนึ่งอะนะพี่น้องอยากปลูกมันนั่น มันนั่นน่ะเด้ มันยังว่าหัวใหญ่ๆนะ ฝั่งไทยห้องมันแก้ว มันเผาเออ เฮ้ยบอกกับพิษเลยพี่น้องเลย <laughs> สมองสะ อยากปลูกมันเผาเนี่ย มักกิน เดี๋ยวปีหน้าสักก่อน บ่ได้ปีนี้ก็ได้คัน คันได้เข้าในเมืองนะสิซื้อมาปลูก เมล็ดพันธุ์ก็ซื้อเขาเอาพี่น้อง ถ้าปีนี้ผักหอมป้อมเขาแก่เขาก็สิเอาไว้ ในไว้ปลูกปีหน้าเด้ คันยามฝนปลูกบ่ได้เด้พี่น้อง ฝนตกดุผักเน่า ผักบ่งามคันยามนี้มาเออไผปลูกผักไผก็งาม คันยามนี้ ข้างในแบบนี้มันในบ่แก่ว่าในในขาวๆมันสิออกอยู่เนาะ ในบ่แก่เลย ขาวๆ ก็ แม่ย่ากับเฮานั่งเว้านั่งปรึกษากันเฮิงเติบพี่น้องเอ้ย สิเอาจั่งใด ก็ได้คำตอบมาแล้วแต่ว่าต้องถามบ่าวดาวก่อนจั่งสิบอกพี่น้อง เรื่องดินเรื่องอันนี้แหละพี่น้องเอ้ย ต้องให้บ่าวดาวเพิ่น เป็นคนตัดสินใจ เฮากับแม่ย่าน่ะลงเสียงมติอันเดียวกันแล้ว <laughs> แต่ว่าบอกพี่น้องบ่ได้ทันได้เพราะว่า ต้องให้มันชัวร์ก่อนเนาะจั่งออกมาออกมาบอกมาออกมาเว้าเออเห็นตรงกันบ่ถ้าบ่เห็นตรงกันก็บ่บ่บอกพี่น้อง เรื่องที่ดินเรื่องย้ายที่นั่นแหละพี่น้องเอ้ย ปู่กับย่าก็น่ะเครียดอยู่โอ้ต้องเครียดบ่วะ บอกเลาเลย ที่แท้เจ้าของก็เครียดพอตายแหล้วพี่น้องเอ้ย <laughs> ความจริง นอนยามกลางคืนก็บ่ได้ว่าสินอนหลับนอนอันอันนั้นดอกนอนแบบระแวง สิกัดเอาซะบ่ ก็สิทุบให้ย้านในมันแตกบางหมากก็แก้ง่ายบางหมากก็แก้ยากยาก ต้องแช่น้ำบ่พี่น้องคอมเมนต์บอกเราหน่อยเด้อผู้ใดเคยปลูกอะ เราแก่แล้วสมมุติว่าเราต้องแช่น้ำก่อนบ่ต้องเอาไปปลูกอะหรือว่าบ่ต้องแช่บ่ ให้ความรู้เราหน่อยเด้อพี่น้องเด้อขอบคุณล่วงหน้าเด้อให้พี่น้องคอมเมนต์บอกอะ เออหรือว่าเข้าไปเบิ่งใน YouTube ก็ได้ พี่น้องว่าทำ YouTube ไม่เข้าไปดูใน YouTube เอง <laughs> แม่นอยู่พี่น้อง บางเทื่อก็มันบ่มีเน็ตบ่มีสัญญาณนี่แหละ ไปนอนเทิงน่ะประมาณชั่วโมงหนึ่ง เราก็ไปถูเรือนบัดนี้ ถูเรือนฝาบ่ได้ซักนะ ถูเรือนแล้วก็มาแกะถูดินนี่ ย่าก็ไปเบิ่งงัว ปู่ก็ยังเจ็บแอวอยู่พี่น้องเด้ ทุบลงไป โอ้ยนะคันถูกภายในแตกนั่นนี่บ่ได้แล้ว ต้องคอยแกะ กินดิบเลยลืม ข้าวขี้ตด ใครดอกกินบ่ได้ คอยแกะภายในงามๆนี่พี่น้อง ได้หลายเติบอยู่ได้ บ่ได้ปลูก แม่ใหญ่กับพ่อใหญ่ก็สิมาเอาท่านว่าน้อยไปอยู่บ้านใหม่แล้วพี่น้องเอ้ย มาลุ้นนำกันว่าสิไปอยู่จัก มื้อจักอาทิตย์ บ่โดนนี่แหละพี่น้อง แต่ว่าบ่ดาวบ่ได้ไปนำดอกเพราะว่าโอ้มีไผเผาเฮือน เผาหลอกเขา แม่ย่าก็เขามานอนบ้านเด้ อยู่บ้านก็คันสิป้าเป็นเฮือนห้างก็นั่นแหละพี่น้อง จักจั่งใดจั่งหนึ่ง เฮือนกกเฮือนเข้า หลายคนก็แนะนำให้ขายเราบ่ขายพี่น้อง แล้วก็ขายบ่ออกพร้อม แบบว่าเฮือนเราหาเงินมาได้เราซื้อเราเฮ็ดเราสร้างนะก็ฮักก็แพงเฮือน นั่นแหละเข้าใจเลาได้ สิให้ อืม สิขายออกเราก็บ่ขาย ขายออกมาอยู่อยู่นานำลูกนำหลาน แล้วก็มายามกลางเว็นนี่แหละพี่น้องเอ้ยยามกลางคืนก็ดีแล้วให้เราอยู่พู้นแหละ อยู่พี้มันบ่ค่อยอันนั้นปานใด สงบก็จริงอยู่มันคนเที่ยวหลายวุ่นวันวุ่นวันจักไปจักยา เมื่อกี้นี่เขาเจ้าอยากเข้ามานี่แล้วเขาเจ้าอยากผ่านนี่นี่ บ่ให้ผ่านเฮาว่ามันมามันย้านหมาขบซุมเจ้าว่ะ หมาขบมาแล้วยากข้อยพี่ว่ะ คันเขาผ่านมาซุว่าหมาขบ เขาหั้นนะ เฮาก็เองก็ เนาะ ว่าบ่ได้เดะหมาขบ ก็เลยว่าให้ไปผ่านทางอื่นซะเขาเจ้าอยากผ่านนี่นะเข้ามานี่ ให้หมาขบเขาเจ้า เพราะว่ามันมีเคยมีเหตุการณ์มาครบแล้ว สามเข็มกับพันแปด เวทถือด้วยเนาะ มาบ่เป็นหว่อสิได้มาเป็นหว่อแห่งหลายเข็ม โอ้ยสมัครแกยากแค่เดียว บิจนมือสิหัก แข็ง มันแท้นะเปียกซ้ำได้ซ้ำหนึ่งอะแก้ไว้เนาะ แต่ว่าก็ไข่ที่มีประตูแน่นหนาล็อกไว้ยามคืนมากะ ล็อกสองทาง ก็มาก็เห่าเห่า ตกกลางค่ำกลางคืนมา ก็สิเห็นผู้เห็นคนแล้วมันก็จังเห่าเนาะ สิได้มานั่งปอกถั่วดินอีกเครื่องเติบพี่น้องเอ้ย เบิ่งห้ามหน่อยนอนก่อน นอนเบิ่งเตรียมมา ยังบ่แล้วเลย เหลืออีกครึ่งหนึ่ง ขอบคุณทุกๆกำลังใจด้วยพี่น้องเด้อ พาไปนอนไปสั่งหัว